สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอาจารย์หนานต่อยกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับวันนี้ไม่ได้ออกไปหาวัวไม่ได้ไปซื้อขายวัวนะครับแต่ก็มีการโพสต์ขายวัวอยู่เดี๋ยวตอนเย็นก็จะมีนัดส่งวัวให้กับลูกค้านะครับแล้วก็จริงๆแล้ววันนี้ก็มีนัดที่จะมาดูวัวที่ผมโพสต์ขายไปเมื่อวานนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็จะมาชวนท่านผู้ชมคุยถึง วิถีนายฮ้อยสมัยใหม่ วิถีนายฮ้อยสมัยใหม่เป็นยังไง ซึ่งเดิมทีสมัยก่อนเนี่ยนะครับนายฮ้อย หรือพ่อค้าวัวแม่ค้าวัวเขาก็จะซื้อขายวัวนะครับโดยการ ไปตระเวนซื้อวัวตามคอกตามฟาร์มต่างๆของชาวบ้านใช่ไหมครับและเมื่อซื้อได้ก็นำไปขายที่ตลาดนัดโคกระบืออย่างนี้เป็นต้นอันนี้คือวิถีนายฮ้อยสมัยก่อนนะครับแต่สมัยปัจจุบันนะครับมีการเปลี่ยนแปลงทั้งในเรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดก็ดีนะครับรวมถึงการแพร่ระบาดของเชื้อลัมปีสกินทำให้ตลาดนัดโคกระบือปิดนะครับแล้วก็ปิดมายาวนานด้วยประมาณสัก สี่ห้า เดือนแล้วครับในพื้นที่จังหวัดน่านบ้านผมเองนะครับ ก็เดี๋ยวนี้นะครับมันมี แพลตฟอร์มหรือ มีรูปแบบในการซื้อขายที่ ที่ใหม่ขึ้นเป็นวิถีใหม่นะครับผมมองว่าเป็นวิถีใหม่แล้วก็มีการกำเนิดขึ้นของพ่อค้าแม่ค้าหรือนายฮ้อยยุคใหม่นะเจนใหม่อย่างเช่นเจนผมลงมานะครับประมาณสักสี่สิบลงอย่างเงี้ยฮะก็เริ่มมีพ่อค้าแม่ค้า หน้าใหม่แล้วก็ใช้วิถีใหม่ใช้โลกออนไลน์ในการซื้อขายวัวกันนะครับซึ่ง ผมเองก็ อยู่ในวงการซื้อขายวัว ในมิติใหม่ดังที่ว่านะครับ ก็ก็ลองดูครับท่านผู้ชมก็ปรากฏว่าเอ้ยมันก็ซื้อขายได้นะครับวิธีการก็ไม่มีอะไรมากก็เพียงแค่เรามีวัวที่จะขายนะครับบางทีเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปซื้อวัวมาก่อนด้วยซ้ำนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับวิธีที่ผมใช้อยู่นะครับวิธีที่ผมใช้อยู่ก็คือจะมีพ่อค้าแม่ค้า คนเก่าๆอ่าพ่อค้าแม่ค้า เก่าๆอ่ะครับรวมถึงเกษตรกรที่เขารู้จักเราเขาก็จะโทรมาหาเราแล้วว่าเอ้ยอาจารย์มีวัวที่จะขายนะที่คอกหรือถ้าเป็นพ่อค้าแม่ค้าเขาก็จะโทรมาบอกว่าอาจารย์ ผมได้วัวมาจะขายวัว เดี๋ยวอาจารย์ลองมาดูเดี๋ยวผมตัดราคาให้อะไรเงี้ย เราก็ไปดูครับ นะครับก็ไปดูไปประเมินสถานการณ์ไปประเมินราคาดูว่าเอ้ยสมมุติว่าพ่อค้าเขาซื้อมายี่สิบห้าเขาจะขายเขาต้องการกำไรสักพันสองพันนะครับเขาก็จะตัดให้เราที่ยี่สิบหกหรือยี่สิบเจ็ดเราอาจจะไปขายยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบก็แล้วแต่เรานะครับไอ้นี่ก็เป็นเทคนิคในการในการดูวัวนะครับแล้วเราก็ไม่จำเป็นที่ต้องให้เงินเขาก่อนนะ ก็ เหมือนกับ เราไปขายให้ได้ก่อนนะครับหลังจากนั้นอพอเรารู้ราคานะครับรู้ ราคาที่เขาจะขายแล้วเราก็ ถ่ายรูปครับท่านผู้ชมเราก็ถ่ายรูปทั้งด้านหน้าด้านหลังด้านข้างถ่ายบริเวณโดยรอบนะครับเช็คตำหนิวัวสอบถามรายละเอียดต่างๆของวัวรวมถึงความสูงของวัวดูนมดูไข่ดูจิ๋มดูสารพัดอย่างขาทกขาถอนดูตำหนิวัวให้ครบนะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็ ถ่ายรูปถ่ายรูปอัดคลิปวิดีโอสั้นๆสักหนึ่งนาทีนะครับแล้วเราก็นำทั้งวิดีโอและรูปถ่ายที่เรา จัดทำขึ้นนะครับมาลงขายใน Facebook รวมถึงในใน ไลน์ นะครับก็จะมีกลุ่มในการซื้อขายวัวนะครับอย่างเช่นในพื้นที่จังหวัดน่านบ้านผมก็จะมีกลุ่มซื้อขายวัวหลายกลุ่มด้วยกันนะครับเราก็โพสต์ขายโพสต์ขาย พอ คนที่เขาต้องการวัวนะครับเขาก็จะไปดูในกลุ่ม ไลน์ หรือกลุ่ม Facebook นะครับเขาก็เห็นรูปที่เราลงไปเห็นคลิปแล้วก็เขาก็จะติดต่อผ่าน ช่องทางทั้ง Facebook ทั้ง ไลน์ รวมถึงเบอร์โทรศัพท์ที่เราให้ไว้นะครับแล้วหลังจากนั้นก็มีการต่อรองราคมราคาบอกรายละเอียดกันไปนะครับบางคนเขาเห็นเขามั่นใจในในสายตาเขาว่าเขาดูทางวิดีโอแล้วเขามั่นใจเขาก็จ่ายมัดจำแล้วเราก็ ตกลงราคานะครับจัดส่งให้เขาก็เป็นที่เรียบร้อยก็แค่จบนะครับหรือบางคนเขาก็อยากจะมาดูด้วยตานะครับก็ก็นัดเวลากันนะครับนัดเวลามาดูวัวดูให้หนำใจนะครับพึงพอใจก็ซื้อขายกันไม่พึงพอใจไม่โอเคก็ไม่เป็นไรแล้วเราก็ขายให้กับคนอื่นต่อๆไปอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคในการซื้อขายวัวในในโลก ปัจจุบันในในในสถานการณ์ยุคใหม่นะครับซึ่งผมเองก็ใช้วิธีการนี้ก็ไม่มีการลงทุนนะครับก็คือเราไปถ่ายวัวของชาวบ้านหรือของพ่อค้าแม่ค้าที่เขาจะขายเอาเอามาลงในโลกออนไลน์แล้วหลังจากนั้นก็นัดแนะซื้อขายตกลงราคาได้ เราก็โทรไปหาคน พ่อค้าแม่ค้าหรือชาวบ้านที่เขาจะขายให้กับเราก็จ่ายเงินให้เขาไปแล้วที่เหลือก็เป็นของเรานะครับส่วนที่เหลือก็เป็นของเราอันนี้ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งที่สามารถสร้างงานสร้างรายได้ให้เราในสถานการณ์ยุคโควิดยุคที่ ลัมปีสกินระบาดนะครับยุคที่ตลาดนัดโคกระบือยังไม่เปิดนะครับก็นำเทคนิควิธีการมาฝากท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้อาจารย์หนานต่อยขอบคุณและสวัสดีครับผม